เนี่ยยังไม่มีนะ กล่าวว่าเป็นเสาหลักเมืองของเมืองราชคฤห์นะแล้วก็ขุดค้น แล้วก็มี พระท่านบรรยายนะ แล้วก็จะมาก็สันนิษฐาน ก็ตรงกันกับที่พระท่านบรรยาย ว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระบรมสารีริกธาตุต่างๆแจกไปตามหัวเมืองต่างๆ8แห่งนะ8พระนคร แล้วก็เท่าอีก1พระนคร เมื่อ กษัตริย์เหล่านั้นรับพระบรมสารีริกธาตุก็ไปสร้างสถานที่บรรจุ พระมหากัสสปะ มองเห็นด้วยอนาคตังสยานว่า กษัตริย์เหล่านั้นไม่สามารถจะคุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุได้ก็ให้พระเจ้าชาติศัตรูมา ให้พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยกระทำธาตุนิทาน โดยนำเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาฝังไว้ที่นี่เพื่อรอพระเจ้าอโศกมหาราชมาขุดค้นแล้วนำเอาไป ประดิษฐานต่างๆใน ประเทศอินเดียในรัฐวิหารที่สร้างเจดีย์ 84,000 แห่ง ตรงนี้เป็นสถานที่รวบรวมนะโดยพระมหากัสสปะรวบรวมเอาพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด ที่กษัตริย์เอาไปยกเว้นเมืองรามคามเมืองเดียวไม่ได้เอามาแล้วก็เอาพระบรมสารีริกธาตุมาฝังที่นี่ การฝัง เรียกว่าทำธาตุนิทาน ฝังเอาไว้รอพระเจ้าอโศกมหาราชนะ นี่คือความเป็นมาเป็นไปตรงนี้ที่มณิยามัตเนี่ยเราได้ลงไปแล้ว ก็ได้เห็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เก่าแก่ ตอนนี้ก็จะลงอาบน้ำล้างบาปใครที่บาปเยอะๆก็ต้องอาบ ชั้นต่ำสุดนะ ถ้าบาปน้อยๆก็อาบชั้นบน บาปชั้นต่ำสุดเนี่ยก็จะอาบเสร็จแล้วก็ไหลไปชั้นหนึ่งแล้วก็อาบแล้วก็ไหลไปชั้นหนึ่งก็อาบไหลชั้นหนึ่งแล้วก็ต่ำสุดก็คือคนจัณฑาลมาอาบ แยกชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจนนะ แม็กเตรียมตัวไปเดินลุย นะ